ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเก้าเล่าสิบค่ะ เอาละค่ะต้องบอกว่าเรือนจำกลางพิเศษของกรุงเทพนะคะ ยังเป็นประเด็นอยู่นะคะ ล่าสุดนะคะ เพราะว่าคุณชูวิทย์ของเราได้ออกมาให้สัมภาษณ์นั่นเองค่ะว่า เฮ้ย มาสัมภาษณ์คนที่เคยอยู่ในคุกได้ยังไงนั่นเองค่ะ ติดตลกนะคะ ทุกคนค่ะ คุณชูวิทย์บอกว่าทุกวันเนี่ยมันเป็นไปได้หมดนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันมีผลประโยชน์หรือว่าการขัดแข้งขัดขาหรือว่าแทงข้างหลังกันนั่นเองค่ะ เลยเกิดประเด็นในการแฉอันนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปสัมภาษณ์ของคุณชูวิทย์พูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันได้เลยค่ะ
เป็นศิษย์เก่าอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมันยังไงบ้างพี่
คุณสัมภาษณ์ผมเรื่องคุก ผมขึ้นไปข้างบนผมยังไม่รู้ว่าคำตัดสินผมจะติดคุกหรือเปล่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นเรือนจำใหญ่ ใจกลางกรุง มีทั้งหมดแปดแดน เดิมเนี่ย แดนหนึ่ง คือแดนที่ ถือว่าเป็น วี ไอ พี แต่ในระยะหลังๆคือแดนแปด ทีนี้ ถ้าคุณถามผมลึกลงไปคุณต้องถามว่าการกินอยู่ข้างในเป็นยังไงมี วี ไอ พี จริงหรือเปล่าเรื่องนี้ เป็นคำตอบให้คุณอยู่แล้ว ว่าเรื่องกินหรูอยู่สบายมันเป็นเรื่องเล็ก เพราะอันนี้กินหรูและยังเคล้าเซ็ก ดังนั้นเรามาดูต้นเหตุว่า เพราะอะไรถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น ทุนเทาอย่างที่ผมบอกว่าเป็นทุนที่มีความแข็งแกร่งมหาศาล ผมเรียกทำไมผมก็ไม่เรียกผู้หญิงไทย ก็เพราะผู้หญิงไทยออกไปพูดได้ เรียกผู้หญิงจีน import มา ก็ไม่ต้องพูดอะไรถึงเวลาแล้วกลับ ทีนี้ถามว่าคนในคุกเนี่ย มาร้องเรียน คุณเชื่อว่าเป็นจริงหรือไม่ ผมในฐานะที่อยู่ในคุก ผมเชื่อว่าไม่จริงเหตุผลเพราะอะไร เพราะการร้องเรียนนั้นต้องมีลายลักษณ์อักษร ต้องมีชื่อมีนามสกุล การส่งจดหมายออกจากคุก ทุกฉบับต้องผ่านการเซ็นเซอร์ ดังนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่นักโทษในคุกจะมาร้องเรียนโดยการเขียนจดหมายมีลายลักษณ์อักษร ครั้นจะบอกญาติให้ไปฝากบอก การบอกด้วยปากเปล่ากรมราชทัณฑ์ไม่เคยฟังอยู่แล้ว ดังนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกว่า สายข่าวผมภายในคุกก็คือการแทงกันข้างหลัง มีกระบวนการเพื่อโยกย้ายโละอำนาจเก่าออกหมดอันหมายถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เรือนจำคลองเปรม ทันสถานหญิงกลาง ทันสถานบำบัด ทั้งหมดนั้นอยู่ในคุกพลาซ่าที่งามวงวาน เดิมนั้นอำนาจนี้ ตกอยู่ใน พรรคเพื่อไทย ก็ต้องมีพี่ทวี แต่หลังนักนี้ในด้วยระยะเวลาที่สั้น ก็มีการ ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะถามว่าขนาดกล้าทำเอาผู้หญิงเข้าไปเนี่ย มันคงไม่ได้ทำกันครั้งแรกแล้วจับได้ มันทำกันมาจงเป็นนานเท่าไหร่แล้ว ดังนั้นแสดงให้เห็นในเรื่องนี้ผมจะขอกล่าวสั้นๆก่อนที่จะขึ้นไปว่า เรามีรัฐที่ล้มเหลว เรามีเรือนจำใหญ่ใจกลางกรุงไม่ใช่อยู่ที่บ้านนอกคอกนา เรื่อง วี ไอ พี ที่บอกว่ากินหรูนอนสบายกลายเป็นเรื่องเล็กเพราะมีเหล้าเฮนเนซี่มีไวน์มีผู้หญิงเข้าไปเสิร์ฟบริการถึงในคุก มันมีประเทศไหนทำกัน เรามีตำรวจที่มีการซื้อขายตำแหน่งมีคุณหญิงกำมะลอ ที่เล่ขาย ตำรวจด้วยกันถึงขนาดจะต้องกู้เงินสวัสดิการตำรวจเพื่อซื้อขายตำแหน่ง นอกจากนี้คุณธรรมของเรายังไปถึงการเมือง เราไม่เห็นนักการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์ มีพลังดูด จับมือหัวล่อต่อกระซิกย้ายพรรค เหมือนย้ายลงเปลี่ยนรองเท้า เสร็จแล้วก็ ภายหลังก็มาทะเลาะกันใหม่เพื่อแย่งกันเป็นรัฐมนตรีรัฐบาล ผมไม่เข้าใจว่าเราในฐานะประชาชนเราได้อะไร นอกจากนั้นแล้วเรายังมีน้ำท่วม ซึ่งถามว่าท่วมใหม่ไหมไม่ใช่ที่เดิมเวลาเดิม แล้วถามว่ารัฐมีความป้องกันอะไรไหม เรามีฝ่ายค้านที่ เอาคะแนนยกให้รัฐบาลเป็นเพื่ออยากจะไปแก้ไขกติกาแล้วไปเลือกตั้งเท่านั้น เรามีองค์กรอิสระ ที่ไม่ได้อิสระจริงเพราะเรามีมือไม่เห็นไปช่วยยกให้สวยกมือให้เป็นองค์กรอิสระแล้วเรียกว่าตัวเองว่าองค์กรอิสระได้ยังไงก็ไม่รู้ ดังนั้น เราเป็นรัฐที่ล้มเหลว จะไปเทียบกับรัฐที่พัฒนาแล้วมันเทียบไม่ได้ อ้าว
อ้ามบอกตามเรา
ศาลรอแล้วนะเดี๋ยวผมก็อาจจะ ต้องไปที่คุกเหมือนกันนะก็ฝากว่าคุณอวยพรผมให้ขึ้นไปแล้วไม่โดนคุกนะ ถ้าลงมาโดนคุกคุณก็ถามผมได้อีกนะว่าผมต้องเดินทางไปเรือนจำพิเศษเนี่ย นะอ่าแต่ไม่ได้ วี ไอ พี แล้ว เพราะตอนนี้ คุกอ่ะเขาเป็นสไตล์นี้ ถ้ากินกล้วยแล้วบ่นว่ากล้วยเนี่ยดิบเกินไปสุกเกินไปทุกคนไม่ต้องกินกล้วย ถ้าดูทีวีแล้วทะเลาะกันว่าจะดูช่องไหนเขายกทีวีออก ตอนนี้เนี่ย เรื่องผู้หญิงเนี่ย แหมมัน มันสุดๆนะ ถึงขนาดว่ามีผู้หญิงด้วยเนี่ย เดิมเนี่ยเราว่ากินข้าวหรูนี่ก็หนักแล้วแต่หลังๆนี่ถึงขนาดว่ามี เข้าไปเสิร์ฟถึงข้างในเรือนจำเนี่ยด้วยเซ็กเนี่ย
แสดงว่าชูวิทย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องขัดแย้งกันภายในเองใช่ไหมพี่จึงปิด
โอ้อันนี้แน่นอน อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นการขัดแย้งทิ่มแทงกันข้างหลังผมขอเอาเท่านี้นะครับผมไม่อยากให้ศาลมาตำหนินะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะติดคุกไหมถ้าติดคุก ก็ ขึ้นรถตู้ แต่ถ้าไม่ติดลงมาเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ต่อ
ได้ครับ
เอาละค่ะทุกคนค่ะเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆนั่นเองค่ะเพราะมีกระแสนะคะออกมาเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดก็ได้เด้งผบตรแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ยังไม่พอนะคะยังมีเกี่ยวกับอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่คุณกันนะคะจำได้ไหมคะคุณกันกันตถาวรนั่นเองค่ะที่เป็นดารานะคะเรื่องประเด็นของ The iCon นั่นเองค่ะว่าตนเนี่ยไม่ได้ติดคุกเหมือนนักโทษคนอื่นนะคะเพราะว่าเป็น วี วี ไอ พี นั่นเองค่ะเพราะว่ายังได้เดินแบบชิลๆในฮ่องกงหรือว่าในเรือนจำนั้นนะคะทุกคนค่ะยังไม่พอนะคะว่าเรือนจำนี้นะคะก็ยังเป็นพวกจีนเทานะคะที่ติดคุกแล้วก็ยังใช้บริการที่เรียกแบบหญิงบริการมาดูแลห้องนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะต่อให้จะไม่มีเตียงนะคะแต่ว่าในห้องนั้นเนี่ยก็จะมีแบบว่าตู้เย็นนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆพวกทีวีตู้เย็นโซฟาแบบพร้อมรับมือในการนั่งกันเลยค่ะทุกคนค่ะแบบนั่งเม้าท์มอยนั่งคุยกันอะไรประมาณนี้ค่ะเราอย่าแบบไปคิดอะไรเยอะนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะถ้ามีเรื่องอะไรอัปเดตนะคะเดี๋ยวช่องบอกเก้าเล่าสิบของเราก็จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะแล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์ในช่องเราได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ